Do you like the song? What the f was that?
ตั้งเนี่ย กูต้องมองหน้าก่อน
โอ้ ผมถือว่าเอออย่างน้อยเราไม่เคยเป็นเพื่อนกันไงเคยไม่เคยลบกันไง ถ้าเกิดวันไหนมันลบกันขึ้นมาเนาะ
ลุงว่า
จะลำบากผมบอกให้
มันใช่ไหม
เออ โอ้ยผมไม่กลัวลำบากหรอกลุงผมอะเพื่อนฝูงไอ้อ้าน ผม
ไม่
ไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอกพวกผมเยอะ
ถึงอะ อย่างร้านลุงนะแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวกูมองมันบีบกดดันเว้ย
อ่า
กดดัน
เออ
แต่เมื่อก่อนเล่นร้านเก่าลุงด่าเจ้าของร้านประจำเลยนะท้าแม่งต่อยประจำ
เออ
เจ้าของร้านเก่าอ่ะนี่แม่งกวนตีนเลยครับ มันชอบแบบ
ผม
ไมค์แบบว่า มันเปิดไมค์แบบมันไม่ใส่หูฟัง ยิงเลยยิงเลยหนึ่ง
อืม แต่วันนี้มันไม่ค่อยกล้าอยู่กับผมหรอกไม่ค่อยกล้าอยู่กับผมหรอก ผมรู้อยู่ว่าผมเป็นยังไงรู้ว่าผมเป็นยังไง
มึงเก็บให้หมดเลย
อ๋อนี่มาฝากไว้ก่อนได้ไหมลุงเดี๋ยวแยกตู้ไว้
ไงลุง
อย่าตู้ไว้ทำเลย
ผมนี่เมื่อก่อนแม่งเที่ยวนะมีเลือกตีรางฟันแทงนี่บ่อย
แตกสอง
แทบทุกวันอะ แล้ว
เขา
ปลดเกษียณมาแล้ว
ไอ้ ร้านเนี่ยตรงกูลงแล้ว
แตกสาม
35นะ
เอ้า
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ยิงจังเลย
โอ้ยเหี้ย31 คน
ผมอยู่ไหมนอน
31 คนไอ้สัตว์อยู่ไหนไม่รู้
คน
มึงจับตีนะไอ้สัตว์มึงคนละแคนลงไป
ลุง
ครับ
แล้วทำไมอะนะมีคนเยอะไหมในเมือง
มึงจะยกตู้
อ๋อ
User left your channel.
ตู้เก่า
ผมมีตัวครอบอยู่ในไอ้นู่นลุงในมักในเลสตัวรองอ่ะ
เฮ้ยเก็บไว้
สองตัวเลยตัวหลักด้วยแม่
เอาแก้วเหี้ย
เอา 10 แม็กไว้10 แม็กอะลุง
User left your channel.
LS ทั้งสองตัวเลย
แตกสี่
เนี่ย เอา
เอาไว้ตัวละ10แม็กอะคิดดูดิ
แตกสี
อุ้ยยิงบอสก่อนเดี๋ยวจะพาไปล็อกกี้แล้วตัวนี้
เฮ้ยใครคบมา ใครคบมากลางถนนวะ
กู เห็นปะเนี่ย
ตี เลขไรเลขไร
19แถว3
รับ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 
เฮ้ยก็ยิง ก็ยิงถึงตีใกล้ๆสัตว์ แจ๋วแจ๋ว
แตกห้า
ไอ้นายอยู่ไหนวะ ไอ้นายยิงมันใช่ไหมกี้เนี้ย
ผมยิงมัน หลังมาอีกตัวนึงลุง
แตกหนึ่ง
ไอ้พวกเหี้ยลิงไก่ไอ้สัตว์
โอ้
ไอ้เหี้ย
ยากเลยครับเนี่ย ไว้หลังเข้าโอ้ยหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้า นายไอ้นายพูดไม่ได้อีกแล้ว
แตกหก
แตกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ลุง
กูไม่มีปืนแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่มีปืนแล้ว
User left your channel.
แตกเจ็ด
เอ้า เหี้ยรถระเบิด โอ้ยเอ้ย
User joined your channel.
กูจะไปยังไงเนี่ย
เฮ้ยผมตามไฮไลท์เลยเนี่ย
ตัวเปล่าเลยไอ้สัตว์
โอ้ยรถระเบิดต่อหน้าต่อตา
ไอ้นายเรียกไอ้นาย ไอ้นายเรียกอะไร
หนึ่งเลยเล็กหนึ่งเล็กหนึ่ง
ชุดเต็มไอ้สัตว์ สามันมึงมาไอ้เหี้ย
ลุงเล็กหนึ่งลุง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง สุดแล้วสุดแล้ว
ไอ้เชี่ยมันโอ้มันล้อมผม ไม้ตั้งสองสามตัวเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งหินแตกหนึ่ง โอ้โอ้ยโอ้โจ้ย
ลุงมันอ้อมมาแล้วลุงยิงให้หน่อย
สี่แม็ก13มาเลยสัตว์เด็ก
โอ้ผมตาย โอ้ เก็บไป8 9ตัว โอ้โห ในไฮไลท์แล้ว